มาค่ะ นี่เลยน้องๆค่ะ เปิดเอกสารประกอบการติวหน้า สี่ ได้เลยนะคะ น้องก็จะเห็นหน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย มาสิ unit แรกเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ ชื่อเขาเนี่ยบอกให้เลยว่า unit หนึ่งนะ เธอจะต้องเรียนเกี่ยวกับ present simple tense กับ present continuous tense โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมาศึกษาก่อนว่าไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไง โอเคไหมคะอ่ะทีนี้มาดูกันเลยที่อันแรกเป็น present simple tense เนาะน้องๆค่ะให้น้องๆไฮไลท์ไว้เลยนะคะว่า การใช้เนาะ present simple tense เนี่ยเขาจะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นการบอกกิจวัตรประจำวัน เป็นความจริง เป็นความคิดเห็น หรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ โอเคไหม อะไรต่างๆที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ก็จะใช้ present simple tense แบบนี้ โอเคไหม แล้วถามว่าไอ้ present simple tense เนี่ยโครงสร้างมันเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะน้องๆค่ะ โครงสร้างเนี่ยเขาจะใช้ verb ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es โอเคไหม ทีนี้เนี่ยถามว่า verb หนึ่งเติม s หรือ es ตอนไหนนะคะ เขาก็จะเติมตอนที่ประธานเป็นเอกพจน์หรือมีแค่หนึ่งเดียวสิ่งเดียวอันเดียวเท่านั้น โอเคไหมคะอ่ะถ้าเกิดในภาษาอังกฤษเนี่ยหลักๆแล้วก็คือถ้าแบ่งตามประธานใช่ไหมคะเขาก็จะแบ่งเป็น I you we they ถูกไหม แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น he she it โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย อ่ะ ขอแก้ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันดีกว่าเนาะ มาค่ะ อ่ะ ก็จะแบ่งแบบนี้ ซึ่ง I you we they เป็นประธานที่เรียกว่าเป็นประธานพหูพจน์ ใช่ไหม ส่วน he she it เนี่ยเขาจะเป็นประธานที่เรียกว่าเป็นเอกพจน์ โอเคไหมคะ อ่ะ เขียนให้แป๊บ อ่ะ แล้วทีนี้บอกว่าถ้าเป็น verb ช่องที่หนึ่ง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb จะต้องเติม s หรือ es ลงท้าย นั่นก็คือนี่ไง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอประธานที่เป็น he she it หรือว่าสิ่งที่มีหนึ่งเดียวอันเดียวนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเติม s หลัง verb ไปได้เลย โอเคไหมอ่า ทีนี้เนี่ย เรามาดูโครงสร้างกันดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยคเนาะ เดี๋ยวพี่ขอแบ่งเป็นประโยคบอกเล่า ปฏิเสธ แล้วก็เป็นคำถามนะคะ น้องๆจะได้จำง่ายๆ โอเคไหมอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นบอกเล่านะคะ ให้น้องๆเนี่ยเอา subject ขึ้นก่อนตัว s ตัวเดียวเนี่ยหมายถึง subject เนาะ I you we they he she it อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งที่เติม s หรือ es เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ลบคือประโยคปฏิเสธเนาะ ก็จะต้องเอา subject ขึ้นต้นเลย แล้วก็ใส่ verb ช่วยนิดนึงก็คือ don't หรือ doesn't โอเคไหม แล้วก็ตามด้วย verb infinitive inf นะคะทุกคน verb infinitive คืออะไรนะ ก็คือ verb ที่ไม่เติมอะไรเลย รูปไหนรูปนั้นไม่เติม s e s e d n g โอเคปะอ่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคคำถาม ประโยคคำถามเนี่ยง่ายๆ น้องก็แค่สลับเอา do กับ does ขึ้นต้น โอเคไหมคะ แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb inf เหมือนเดิม อย่าลืมเครื่องหมาย question mark แค่นี้นะคะ โครงสร้างมีแค่นี้ ดังนั้นจำแค่ว่า verb หนึ่ง เติม s หรือ es จะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นความจริง เป็นความคิดเห็น หรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง โอเคไหมคะอ่าต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งอ่ะ ตรงนี้เลย อย่างเช่น เนาะ I eat pizza อ๋อ นี่ไง โดยปกติแล้วเนี่ย ฉันกินพิซซ่านะ ดังนั้นเนี่ย eat ตัวนี้ก็ไม่เติม s เพราะประธานคือ I ถูกไหม แบบเนี้ยอ่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ Bangkok is in Thailand อ่ะ ถามว่า verb คืออะไร ก็นี่ไงคะ ก็คือคำว่า Bangkok is เพราะว่า is จะผันตามประธานที่เป็นเอกพจน์ ก็มาจาก verb to be นั่นเอง ดังนั้น ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb ก็คือผันเป็น is ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเป็น verb to be นะคะ แบบนี้นะ อ่ะ ต่อมานะคะ มาดู present continuous tense บ้างนะคะ present con เนี่ยคืออะไร อ่ะน้องๆมาดูการใช้ก่อนนะคะสำหรับการใช้ present continuous tense นะคะ จะใช้กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้ หรือว่ากำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นเลย โอเคไหมคะ แล้วก็หรือว่าเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะทำในอนาคตอันใกล้ จะทำในที่นี้คือวางแผนไว้แล้วนะ หรือมีกำหนดการไว้แล้วว่า เออ พรุ่งนี้เธอจะต้องสอบนะ อาทิตย์หน้าเราจะต้องเดินทางไปกรุงเทพนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเห็นเครื่องหมายตกอกตกใจแบบนี้เลยค่ะ คืออัศเจรีย์ปุ๊บ ต้องใช้โครงสร้างนี้เลย โอเคไหมก็คือ present continuous tense ทีนี้เนี่ยมาดูโครงสร้างก่อนนะคะ อ่า โครงสร้างมีอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอแบ่งเป็นประโยคบอกเล่า ปฏิเสธและคำถาม โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยประโยคบอกเล่าเนี่ยง่ายเลยก็เอา subject ขึ้นเนาะ แล้วตามด้วย verb to be ก็คือมีแค่ สาม ตัวคือ is am are โอเคไหมคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing โอเคไหมอ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นประโยคปฏิเสธ อันนี้ก็ยิ่งง่ายเลย แค่เติม not ลงไปหลัง is am are ของเรานั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ จะเป็นรูปย่อก็ได้นะ isn't am not หรือว่า aren't ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ing เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นประโยคคำถามก็ยิ่งง่ายใหญ่เลย น้องก็แค่เอา is am are ขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb ing แล้วตามด้วยเครื่องหมาย question mark เหมือนเดิม โอเคไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจำการใช้ทั้งสอง tense นี้ให้ดีๆนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่า เฮ้ย พี่ ถ้าเกิดว่าแบบรู้โครงสร้างแล้วเนี่ยต้องรู้อะไรอีกถึงจะตอบได้ อีกอันนึงเลยค่ะที่เป็นตัวช่วยให้เรารู้ก็คือ นี่เลย เป็น keyword ที่เป็น adverb of time ก็คือคำบอกเวลานั่นเองนะคะอ่ะคำบอกเวลาเนี่ยของ present simple tense มีอะไรบ้าง น้องๆขาไปดูในช่องแรกนี้ได้เลย always never usually ไปท่องเอง โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ present continuous tense เอ ถ้าเห็นอันนี้ต้องใช้ is am are บวก verb ing ใช่ไหม ก็ไปท่องเลย now at this moment at the moment ท่องเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจอคำเหล่านี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าน้องเจอคำในช่องแรก ก็ให้ใช้ verb ช่องที่ หนึ่ง เติม s หรือ es นะคะ ส่วนถ้าเจอคำในช่องที่ สอง นะคะ ก็จะต้องใช้ is am are บวก verb ing นั่นเอง โอเคไหมอ่า ทีนี้นะคะ จะสอน trick นะคะ ให้รู้เลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าแปลเนี่ย จะใช้อันไหนดีนะพี่ระหว่าง verb หนึ่ง กับ is am are กับ ing เนาะ อ่า นะคะ โอเค แป๊บนึงนะ ขอเพิ่มหน้าก่อน อ่า มาละ เนาะ เดี๋ยวน้องจดตามเลยนะคะว่า เราเนี่ย จะใช้กับเหตุการณ์ไหนบ้างกับทั้งสอง tense นี้นะคะ ให้น้องเขียนง่ายๆเลย อันดับแรกเลย ฮัลโหลเธอ ฉันจะใช้ verb หนึ่งนะ verb หนึ่งเติม s หรือ es ใช้ตอนไหน อันดับแรกเลยนะคะ จะใช้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นนะคะ เล่าความจริง นะคะ เล่าความจริงคือไม่มีทางเปลี่ยน เนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ จะใช้ verb หนึ่งก็ต่อเมื่อนะคะ สิ่งนั้นเนี่ยเป็น ความคิดเห็น เธอฉันว่านะ ข้อสอบวันนี้ยากจังเลยว่ะ อย่างเงี้ย เธอฉันสงสัยมากเลย ว่าแบบเขาเป็นแฟนกันได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมคะ เออ มา ทีนี้ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะใช้ verb หนึ่งเนี่ย จะใช้กับเหตุการณ์แบบไหน ก็คือเป็นการอธิบายธรรมชาตินั่นเอง เช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะ ตกทางทิศตะวันตกนะ ผ่านไป แปดร้อย ปีก็เป็นความจริงเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นธรรมชาติ โอเคไหม แค่นี้ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะใช้กับ verb หนึ่งอีก ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เช่น น้ำจะเดือดในอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา หิมะเป็นสีขาว อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็คือต้องใช้ verb หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นการบอกกิจวัตรค่ะ เช่น ทุกๆวันพุธฉันเนี่ยจะต้องไปว่ายน้ำกับแฟนนะ อย่างเงี้ย หรือว่าฉันเดินไปโรงเรียนทุกวันนะ อย่างเงี้ย ทั้งหมดนี้เลยนะคะ จะใช้ verb ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es ขึ้นอยู่กับประธาน โอเคไหมอ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ is am are บวก verb ing ตอนไหน อ่ะ เขียนแป๊บ is am are บวก verb ing จะใช้ก็ต่อเมื่อ หนึ่งค่ะ เป็น นี่เลย เป็นเหตุการณ์แบบเจาะจงค่ะ เจาะจงยังไงอะพี่ อ่ะ ดูก่อน เจาะจงก็คือเขาจะบอกสถานที่บอกเวลามาให้เราชัดเจน โอเคไหม เป็นสิ่งที่เจาะจง แต่ว่าต้องเป็นเจาะจงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน อนาคตนั่นเอง เช่น เย็นเนี้ย เธอจะใส่ชุดอะไรไปงานวันเกิดเขา แบบเนี้ยก็คือเราคิดไว้ละว่าจะใส่ชุดอะไร ก็คือใช้ is am are บวก verb ing โอเคไหมคะ ต่อไปเนาะ จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว คือเกิดแป๊บเดียว โอเคไหม แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เช่นเดียวกัน โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสิ่งที่เธอ ฉันกำลังทำตอนนี้เลยอะเช่น ตอนนี้แม่กำลังทำกับข้าวนะ เธอก็ใส่อันนี้เลยค่ะ is am are บวก verb ing เนาะหรือว่าถัดมานะคะจะเป็นแผนค่ะ แผนหรือการ นัดหมายนะคะที่เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะต้องทำในอนาคตเช่น พรุ่งนี้ฉันต้องสอบอิงหนึ่งอย่างเงี้ยตารางเขาออกมาแล้ว ดังนั้นก็ใช้ is am are บวก verb ing ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าให้แยกเนี่ย ถ้า verb หนึ่งเติม s หรือ es จะใช้เล่าความจริงทั้งหมด ที่เป็นปัจจุบันหรือไม่มีทางเปลี่ยน รวมถึงกิจวัตร แต่ถ้าเป็น is am are บวก verb ing จะเล่าสิ่งที่กำลังเกิดตอนนี้ หรือจะเกิดในอนาคตอันใกล้แบบแน่ๆ โอเคไหมแค่นี้เองนะคะ ให้น้องจำตรงนี้ไว้เนาะอ่าเสร็จละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ